โหยทุกคนตัดสินใจยากมากเลย ระหว่าง Fire Pea Shooter กับเจ้านี่ครับ Boomerang ทุกคนคือผมควรที่จะซื้อดีไหมหรือเก็บตังค์เอาวะเอากันครับ Boomerang นี่แหละทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปทดสอบพลังสักหน่อยนะครับ ว่ามันจะสามารถลงเปิด wave ได้หรือเปล่า แล้วก็มันเป็นตัว AOE จริงไหม เดี๋ยวเราจะไปใน medium เลยนะครับ เพราะว่าเรามีตัวฟาร์มเงินแล้ว แล้วตอนนี้มันก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ถ้ามี Sunflower นี่ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะฟาร์มพระอาทิตย์ได้แบบพลั่งพลูเลยประมาณนั้น เฮ้ยจริงดิ Boomerang ตัวนี้ครับใช้เงิน summon หรือว่าเรียกออกมาแค่ 200โอ้ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือ ในรัศมีการหมุนของเขาอ่ะคือจะเป็นวง AOE เว้ย โอ้โคตรโหด AOE ป่าวะ AOE ไหม ผมเริ่มไม่แน่ใจละทุกคน คือมันทำ damage ได้เหมือนทะลุผ่านมากกว่า AOE อ่ะหรือว่ามันเป็น AOE แค่ 45 องศา มันก็เลยแบบ ทำในมุมแคบไง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เจ้าพวกซอมบี้นี่รอดไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับถามว่ามันโหดไหมผมว่าน่าจะโหดนะ เดี๋ยวเราต้องอัพต่อเลเวลเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เรามาแบบโหมด medium ไง มันก็เลยจะเล่นยาก นิดนึงนะครับ โอ้โห ออกมาข้างหลังเยอะมากพระเจ้าใจเย็น เดี๋ยวรอก่อน Pea Shooter ลงไป ใช้กระสุนปิกาจูใส่เลย พ่นออกไป นั่นแหละ และโอ้โห มาเป็นสายธารเลยครับ ไหวไหมเนี่ย ยังผ่านมาได้ครับ wave ที่ 9 แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้ Boomerang นี่เต็ม map อะ มาสิครับฟู่ มาสิครับ มาสิครับ แล้วอะไรวะเนี่ยมันหลอนอะไรเนี่ยทุกคน โอ้โห คือผมกดลง summon Boomerang เยอะจัดนะครับ จนตอนเนี้ย มันกดอะไรคือเลื่อนเมาส์อ่ะ คือเมาส์กลายเป็น Boomerang ไปแล้วเว้ย เออ <laughs> กดรูปแตงโมยังกลายเป็น Boomerang อ่ะที่คิดดู แต่ว่าเวลา summon มันก็กลายเป็นแตงโมอยู่นะ คือยิ่งเราอัพเลเวลเยอะนะครับ การโจมตีมันจะเร็วขึ้น แล้วก็เหมือนมันจะตีแบบ ดูดิ เหมือนมันโหดขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเอาไปใช้ตัดเลือดนะครับ แล้วตัวข้างหลังเก็บหลังเนี่ยเป็น watermelon คือซอมบี้ไม่มีตัวไหนรอดเลยครับ ดูดิ หุ่นกระป๋องมา เดี๋ยวได้หัวโยกอ่ะ เดี๋ยวได้หัวโยกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวหุ่นกระป๋อง wave ที่ 12 แล้วครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า medium เนี่ยมันมีกี่ wave นะครับ แต่ที่รู้ๆตอนนี้ ผม full auto ได้แบบ เต็มที่อ่ะ ดูดิ กด full auto มาแล้ว โอ้โห ซอมบี้สังกะสี ไม่ใช่ดิ ซอมบี้แหกกง <laughs> ซอมบี้สังกะสีมาสั้น มา เดี๋ยวเจอกัน ไอ้น้องชาย เจอกัน โอ้โห มันยังหลอนอยู่เลยว่ะ เมาส์ผมยังหลอนอยู่เลยว่ะ มัน bug <laughs> มัน bug ทุกคน แล้ว sunflower ของเราก็ผลิตเงินให้กับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผลิต พระอาทิตย์ให้กับเราเรื่อยๆ มา เดี๋ยวได้เจอกัน ดู เฮ้ยเศร้ามากบั๊ก บอกว่า คุณต้องแก้กับผมนะ แต่ผมชอบนะ เจ้า Boomerang เนี่ย คือ unit ค่อนข้างน่ารักนะ <laughs> unit ค่อนข้างน่ารักเป็นตัวตัดเลือดที่ดีเหมือนกัน พออัพไปเลเวลแบบท้ายแล้วทุกคนมี2ตัว ดูดิ ช่วงเกือบท้ายเกมเนี่ย ไม่ต้องลงตัวอะไรเลยครับ โหดอยู่นะ แต่ก็จำเป็นที่ต้องมีตัว damage อยู่ด้วย เพราะว่าผมคิดว่าถ้าแบบ wave หลังๆเงี้ย เราไม่น่าจะเอาอยู่อ่ะ คือความสามารถนี่สร้างขึ้นมาเพื่อตัดเลือด แต่ว่าบางตัวถ้าเลือดน้อยๆก็คือตายได้เลยอ่ะ เอา <laughs> คือผมจะกดขายนะเนี่ย จะกดขายพีชูเตอร์ โอ้ย ยากมาก เมาส์ ขอครั้งหน้าอัพ patch ใหม่มาไม่มีอะไรแบบนี้นะ ตัวละครค่อนข้างน่ารักนะ มา หน้าตาอย่างกระชินจังเลย <laughs> แตงโมของเราหน้าตาอย่างกระชินจังเลยวะ เดี๋ยวก็เจอฉันแน่ ไอ้เจ้าพวก ซอมบี้มาดิครับ เฮ้ยไม่มีตัวไหนรอดออกมาจริงเหรอ16 wave แล้วครับ น่าจะสุดแค่20มั้ง จำไม่ได้เหมือนกัน ตัดไป จำไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับ เราน่าจะเคลียร์ได้อยู่ โอ้โห หุ่น ออกมา3ตัวเลยทุกคน ไหวปะเนี่ย โอ้โห แล้วท่าเดินเก้ๆกังๆมาก <laughs> ท่าเดินโคตรเก้กัง เอาเรื่องความเท่ แต่ว่าท่าเดินพี่มันไม่ได้เลยนะ ตุยเย่ไปซะเถิด ตุยเย่ไปซะเถิด โอ้โห ซอมบี้นักกีตาร์ครับ มาแล้ว ตาย มึงตายอ่ะ บอกเลย นักกีตาร์ แล้ว Boomerang นี่โคตรหลอนเลยว่ะทุกคน ผมจะพาไปไหนมันก็ไปด้วยอ่ะ มา wave ที่19แล้ว ใกล้จะจบแล้วหรือเปล่า มีกี่ wave 20 wave มั้ง น่าจะ20 wave ครับ มาดิ มาดิ จะ wave ที่20แล้ว medium มาครับ มาหรือยัง โอ้ คือ wave ท้ายๆก็เหมือนกับตัวมันออกมาเยอะขึ้นเว้ย medium อะ แต่ถ้าเล่นแบบ full auto ได้นะ ผมว่าน่าจะใช้เวลาน้อยอยู่ ตอนนี้ผมพยายามที่จะปลดล็อกซอม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะปลดล็อกซอมบี้ เฮ้ย ผมจะปลดล็อกไอ้พืชให้หมด มาแล้ว บอสมาแล้ว โอ้หน้าเหยเกมาเชียว เดี๋ยวเราข้างหน้าเราลองไปลงในอะไรอะ โหมดที่มันมีมังกรดีกว่า รอบนี้เรามาเจอกับซอมบี้ เอ้า ตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แล้วยังไม่จบครับ ยังมีออกมาอีกเหรอ โอ้ ยังมีซอมบี้หัวปลวดออกมาด้วย <laughs> ซอมบี้หัวปลวด หมดยัง โหหมดแล้วครับ โอ้โห มีทั้งหมด 20 wave เก็บมาอีก 700 ครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ 6,000 สัก 6,000 ดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอกับ ซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ ได้ Peashooter ที่เป็นหน้าตาคล้ายไดโนเสาร์อ่ะ น่าจะโหดอยู่ เอาเป็นว่าถ้ามันมีตัวละครใหม่ที่อยากให้ผมลองเล่นนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรืออยากให้ผมทำอะไรแบบไหน คอมเมนต์มา แล้วเมื่อกี้ใครมันหน้าใหญ่เกเนี่ย ผมอยากได้มากตัวเนี้ย มันเท่ดี